เนชั่นทีวีครบรอบ 20 ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของ Special Scoop วันนี้นะคะตั๊กกี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศงานฉลองครบรอบ 20 ปีของ Nation TV ค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะจะอบอุ่นขนาดไหน ตามตั๊กกี้ไปดูเลยค่ะ ไปเลย คุณผู้ชมคะเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมันจะสแกนนะคะ บอกว่าไม่ใส่แมสเพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องสวมแมสก่อนเข้างานนะคะ Welcome to Nation TV ค่ะ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แม้ผมไม่ได้สร้างองค์กรนี้มาตั้งแต่วันแรก หรือไม่ได้อยู่ร่วมมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย คุณค่า 20 ปีขององค์กรนี้เนี่ยคือการที่มีอุดมการณ์ทำเพื่อประเทศชาติ ดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นี่คืออุดมการณ์ที่มีคุณค่าของสถาบันข่าวแห่งนี้ และผมมั่นใจว่าเราจะสานต่อนะครับและต่อยอดสิ่งที่เราตั้งใจไว้ต่อไปในวันข้างหน้า ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน และมาร่วมแสดงความยินดีขอบคุณครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะจะบอกว่าที่งานนี้นะคะ คนมากันแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นมากๆเลยค่ะ และของกินคุณผู้ชมก็อบอุ่นเช่นเดียวกันแน่นมากนี่ เริ่มต้นที่ร้านแรกนะคะ เป็นหมูปิ้งฮีโร่สโบไมต้องบอกว่าเลิศนะคะร้านนี้นะคะ เพราะว่าขายดีมาก ถัดไป PFP ค่ะ วันนี้นะคะมีลูกชิ้นกะเพราพริกสดค่ะ ลูกชิ้นปูฮอกไกโด ชิกุวาแล้วก็มีลูกชิ้นปลาสไตล์ภูเก็ตมาด้วยโอ้ยบอกเลยว่าน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเรานั่นก็คือ สยามพิวัฒน์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ สยามพิวัฒน์นำเอาขนมเบื้องน่ารับประทานมากดูจากแผ่นแล้วหูยไม่ทานไหวเหรอ ดูน่ากินมากเลยอ่ะและนอกจากนะคะจะมีขนมเบื้องแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของขนมจีนค่ะ น่ารับประทานมากเลยนะคะวันนี้ ถัดมาค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเราดีกว่าเบทาโกรค่ะ วันนี้เบทาโกรมีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ไส้กรอกเยอรมันเบคอนชีสค่ะ แล้วก็ไส้กรอกลมควันค่ะ ผลิตจากเนื้อหมูอนามัยปรุงด้วยเครื่องเทศอย่างดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมมีการการันตีด้วยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งร้านนะคะ นั่นก็คือจาก เดอะมอลล์กรุ๊ปนั่นเองค่ะ วันนี้เดอะมอลล์กรุ๊ปเรามีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ปาท่องโก๋กับสังขยาค่ะ เรามีสังขยาใบเตยนะคะ แล้วก็มีสังขยาชานมนะคะ แล้วก็มีนมข้น และจริงๆมันมีเนยนมด้วยค่ะ แต่เนยนมหมดแล้วขายดีมาก
โอ้เห็นไหมคุณผู้ชมบอกแล้วนะคะว่าในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีหลากหลายเมนูที่นำมาร่วมงานในวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากๆ และอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ CP RAM นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมี ซาลาเปา มีขนมจีบนะคะ มาให้กับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ได้อิ่มหนำสำราญกันอย่างนั่นเองค่ะโอ้ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเนี่ยนะเป็นแค่ออเดิร์ฟเบาๆนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายสปอนเซอร์ที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ แต่นอกจากจะมีในเรื่องของอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศว่าวันนี้ใครที่มาร่วมแสดงความยินดีกับ Nation TV กันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อุ๋ยคะอยากให้อวยพรถึง Nation TV ครบรอบ 20 ปีหน่อยค่ะ
ครับก็ เนื่องในโอกาสที่ครบรอบ 20 ปีเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่องค์กรสื่อ องค์กรหนึ่งเนี่ยนะครับจะผ่านอายุนะฮะการทำงานมาได้ถึง 20 ปี ภายใต้วิกฤตต่างๆ ต้องถือว่า Nation TV เนี่ยนะฮะก็ผ่านมาได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะครับ ก็ ทางพี่แล้วก็ทีมงาน Nation TV ทุกคนเนี่ยนะครับก็มีความตั้งใจว่าเราจะมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อที่จะรักษาองค์กรนี้ไว้เนี่ยนะครับให้อยู่คู่กับประเทศไทยเนี่ยนะฮะประเทศชาติเนี่ยต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้อยากจะให้พี่ปองอวยพร Nation TV หน่อยค่ะ
คือถ้าพูดถึงข่าวต้องดูเนชั่น ถ้าไปไหนมาไหนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยากจะติดตามข่าวให้ดูเนชั่น คือนอกจากเราจะเสนอข่าวแบบสดตลอดเวลาแล้วเนี่ย เรายังม้วนม้วนมาตลอดพร้อมกับอัปเดตตลอด เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันตก ไม่มีวันพลาด คุณจะไม่ได้พลาดสิ่งใดเลย ถ้าคุณติดตามเนชั่น และยิ่งปีนี้นะ เราตึกใหม่ เครื่องมือเครื่องไม้เราใหม่ ผู้คนมาใหม่ๆ ใหม่กับเก่าแก่มาเจอกันกลมกล่อม
เราเกิดมาในสนามข่าว ให้เราไปทำละครเกมโชว์เราคงจะทำได้ แต่เราคงจะทำได้ไม่กลมกล่อมครบถ้วนเท่ากับเราทำข่าว และเราก็ยืนหยัดการนำเสนอข่าวตลอดมาแม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ โลกแห่งการสื่อสารจะเปลี่ยนไป หวังว่าเราจะทำข่าวในสถานีเนชั่นทีวีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับสถานีของท่านผู้ชมทุกๆท่าน เรามาแลกเปลี่ยนข่าวซึ่งกันและกันไป เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างก็จะเติบโตอยู่ในเส้นทางข่าวไปด้วยกัน
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกาศข่าวอีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมน้องตั๊กกี้แล้วก็แฟนๆเนชั่นทีวี
ค่ะ
ครับ
พี่เจตคะอยากจะให้อวยพรถึง Nation TV ครบรอบ 20 ปีหน่อย
คือแน่นอนว่าอยู่ในองค์กรข่าวนะฮะที่มีความเข้มข้นอย่าง Nation TV เราก็พร้อมที่จะนำเสนอข่าวในเชิงลึกรอบด้านทุกมิติให้กับท่านผู้ชม 20 ปีนะฮะ Nation TV เราพร้อมทำงานเพื่อที่จะอยู่ในใจท่านผู้ชม แล้วก็เสนอข่าวในทุกมิติให้ท่านผู้ชมครับ 20 ปีเดี๋ยววิดพื้น 20 ทีเพื่อ Nation TV เอาเลยไหมฮะสักหน่อย โอ้ตั๊กกี้มาถ่ายรูปมาวิดพื้นด้วย
โอ้โหไม่ไหวนะคะให้หนูไปวิดพื้นด้วย สวัสดีค่ะ โอ้โหเป็นผู้ประกาศสาวอีกหนึ่งท่านที่บอกว่าสวยมากๆเลยวันนี้อยากจะให้อวยพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Nation TV หน่อยค่ะ
ก็ Nation TV ของเราเนี่ยเดินต่อเนื่องมานะคะจนถึงปีที่ 20 และกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 21 แล้วค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตาม Nation TV ตลอดไป เชื่อว่าหลาย ๆ คนเป็นแฟนคลับหนาแน่นนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไป Nation TV ยังจะคงเป็นสำนักข่าวอันดับหนึ่งที่พร้อมที่จะนำเสนอข่าวอย่างรอบด้านให้กับคุณผู้ชม เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะคะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศงานฉลองครบรอบ 20 ปีของ Nation TV ที่ตักกี้นำมาฝากกันค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe Nation TV 22 ด้วยนะคะ วันนี้ตักกี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ